สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดที่ 12.2 กันนะคะ เป็นเรื่องของการดูสารประกอบอินทรีย์นะคะ ว่าเป็นสารประกอบประเภทใดนะคะ ซึ่งเราจะต้องพิจารณาหมู่ฟังก์ชันของโครงสร้างที่เขาให้มาแต่ละตัวนะคะ มาดูกันเลยสำหรับข้อ 1 นะคะ ก็จะให้เราพิจารณาแล้วก็ดูว่าสารประกอบที่กำหนดให้ตรงเนี้ยตัวไหนที่เป็นไฮโดรคาร์บอนบ้าง นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไฮโดรคาร์บอนเขาให้เราระบุด้วยว่าเป็นไฮโดรคาร์บอนประเภทใด เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนี่ยคืออะไรสำหรับสารประกอบไฮโดรคาร์บอนคือสารอินทรีย์ที่มีองค์ประกอบเพียงแค่ไฮโดรเจนและคาร์บอนเท่านั้น ไม่มีอะตอมของธาตุอื่นประกอบอยู่ในสารนั้นเลยนะ ดังนั้นค่ะนักเรียนดูเลยสำหรับ 1.1 1.1 นะคะมี O ดังนั้นเมื่อมี O เนี่ยก็จะถือว่าไม่ใช่สารไฮโดรคาร์บอนละตัดทิ้งไม่ใช่แน่นอน 1.2 ค่ะ 1.2 มี N นะคะ มี N ก็คือเป็นธาตุอื่นละไม่ใช่ไฮโดรคาร์บอนแน่นอน มาดู 1.3 กับ 1.4 กันค่ะสำหรับ 1.3 กับ 1.4 นะ นักเรียนสังเกตได้ง่ายๆว่าถ้ามันมีแค่โครงสร้างแบบเส้นแบบวงเท่านั้น โดยไม่ได้มีอะตอมของธาตุอื่นเลย ในแต่ละเส้นตรงนี้ค่ะ มันแทนด้วยอะตอมของคาร์บอน นะคะ เนี่ยคืออะตอมของคาร์บอนทั้งหมดเลยส่วนอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาเองว่าแต่ละตำแหน่งของคาร์บอนจะมีไฮโดรเจนกี่ตัว ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 1.3 และ 1.4 เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ถามว่าเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทใดสำหรับ 1.3 นะคะ มีวงแบบนี้อยู่ ไม่ใช่มีวง ครูกำลังจะวงให้ว่ามีพันธะ3แบบนี้อยู่ ดังนั้นพอเป็นพันธะ3เนี่ย ตัวนี้ก็จะชื่อว่าแอลไคน์นะคะ เป็นพันธะ3ส่วน 1.4 เป็นวงอะโรมาติกนะคะ 2 วงต่อกันนะ อันนี้ก็คือเป็นสารประกอบประเภท เป็นสารไฮโดรคาร์บอนและการประเภทอะโรมาติก นะคะ ต่อไปข้อ 2 ให้เติมตารางนะคะ ให้เติมตารางให้ถูกต้อง ตรงนี้ต้องแม่นหมู่ฟังก์ชัน เรียกได้ว่าเป็นการทบทวนละกันสำหรับหมู่ฟังก์ชัน เพราะถ้าสมมติว่าหมู่ฟังก์ชันไม่ได้ไม่แม่นเนี่ย มันก็จะไปเรื่องอื่นยากนะคะ ดังนั้นตรงนี้นะ ใครยังไม่ได้ไม่แม่นนะคะ ทบทวนกันเลย 2.1 ค่ะ ให้หมู่ฟังก์ชันมาหน้าตาเป็นแบบนี้ มี n มี h แบบนี้ 2 ตัว สูตรทั่วไปก็จะได้เป็น R แล้วก็เป็น NH2 R ตรงนี้นะคะ แทนด้วย LQ หมายถึงเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนใดๆก็ตามที่มีตำแหน่งไฮโดรเจนว่าง 1 ตำแหน่ง เพื่อให้ NH2 เนี่ยมาเกาะได้ ถ้าสำหรับไฮโดรคาร์บอนที่เต็มสมมุติเป็น LK อย่างเงี้ย สูตรของเขาคือ CnH2n บวก2 LQ ก็จะเป็นแค่ CnH2n บวก1นะคะ ไฮโดรเจนไม่เต็มนะ เพราะว่ามีตำแหน่งให้ตัวเนี้ยหมู่ฟังก์ชันตรงเนี้ยไปเกาะอยู่ได้ นะคะ ประเภทมีไนโตรเจนจะมีแค่ 2 ตัวคือเอมีนกับเอไมด์2ตัวนี้ต่างกันยังไง ถ้าเป็นเอมีนนะคะ ก็คือมีแค่ไนโตรเจนอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นเอไมด์จะต้องมี C double bond O ต่อใกล้ๆกับไนโตรเจนด้วย ตัวนี้ก็เลยรู้เลยว่าเป็นเอมีนครูขอเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใครถนัดเขียนภาษาไทยเขียนภาษาไทยได้ เพราะว่าภาษาอังกฤษสำหรับบางคำเนี่ยมันสั้นกว่า จะได้เร็วกว่า นะคะ 2.2 ให้สูตรทั่วไปมาหน้าตาแบบนี้ สูตรทั่วไปหน้าตาแบบนี้เราพิจารณาได้เลย ถ้าเป็น L มันคือ CnH2n-2 นะ ถ้าเป็น alkane H2n บวก2 alkene H2n เฉยๆ H2n -2 ตรงนี้จึงเป็น alkyne พอเป็น alkyne ปุ๊บหมู่ฟังก์ชันก็จะเป็น C พันธะ3นะคะ aldehyde ค่ะ สูตรทั่วไปของ aldehyde ก็จะเป็น R แล้วก็ CHO R ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ คือ LQ ตัวหมู่ฟังก์ชันจริงๆ คือตรงนี้ CHO นะคะ โครงสร้างจะเป็นยังไง โครงสร้างของเขาก็จะเป็นขีดตรงเนี้ยที่ครูขีดไว้แบบเนี้ยคือให้ฝั่งเนี้ยไปเกาะกับอะไรก็ได้นึกออกไหมไปเกาะกับไฮโดรคาร์บอนใดๆก็ได้ ส่วนตัวที่ระบุความเป็นหมู่ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ค่ะ C double bond O แล้วก็ต่อ H นะ ตรงนี้คือ aldehyde ต่อไป ROR นะคะ R 2ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้ไม่ซีเรียส พูดง่ายๆ คือมี O อยู่ตรงกลาง1ตัว นะคะ มี O อยู่ตรงกลาง1ตัว มี R อยู่ข้างๆ แสดงว่าระหว่าง O กับ R เนี่ยจะต้องเกาะกันด้วยพันธะเดี่ยว หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเคไหมฝั่งนี้ก็คือเกาะ R ฝั่งนี้ก็คือเกาะ R อีกตัวหนึ่ง R ก็คือ LQ ใดๆนะ C C ใดๆก็ตามถือว่าเป็น R ทั้งหมด ดังนั้นสารที่มีหน้าตาแบบนี้เราเรียกว่าอีเทอร์ค่ะ โอเค ต่อไป 2.5 ค่ะ เป็น C double bond O C double bond O แบบนี้นะคะ มันคือคีโตน สูตรทั่วไปของคีโตนเป็นยังไงก็จะเป็น R C O แล้วก็ R prime ซึ่งแล้วแต่นะ บางคนเขียนแบบนี้ได้เลย หรือบางคนอาจจะเขียนเป็น C double bond O อาจจะเขียนเป็นแบบนี้ C double bond O แบบนี้ก็ได้เพื่อความดูง่ายยิ่งขึ้น นะคะ แต่โดยปกติถ้าสำหรับกรณีที่เป็นสูตรแบบนี้เขาจะเขียนรวบไปเลยแบบนี้ นักเรียนต้องรู้เองนะว่า C กับ O เนี่ยไม่ได้อยู่เป็นพันธะเดี่ยวกันนะ แต่ว่า O เนี่ยมันขึ้นไปเป็น double bond ข้างบน นะคะ ต่อไป 2.6 อะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน อะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนไม่มีสูตรทั่วไปค่ะ โครงสร้างของเขาก็จะเป็นวงปิด นะคะ แล้วก็มีพันธะเดี่ยวสลับพันธะคู่ ต่อไป R C O N H 2ครูบอกแล้วว่าถ้ามี N ถ้ามี N แล้วมี CO อยู่ด้วยเนี่ย แสดงว่าเป็นเอไมด์แน่ๆนะคะ โครงสร้างจะเป็นยังไงก็จะต้องเป็น C double bond O แล้วก็ต่อด้วย N นะคะที่มีไฮโดรเจนมีไฮโดรเจน คือถ้ามีแค่ไนโตรเจนไฮโดรเจนไฮโดรเจนแบบนี้อันนี้คือเอมีนแต่ถ้าตัวที่ต่อกับ N อยู่มี C double bond O อันนี้จะเป็นเอไมด์ นะคะ ต่อไป 2.8 ค่ะ แอลเคนง่ายมากแอลเคนสูตรทั่วไปก็จะเป็น CnH2n บวก2ถูกไหม ก็จะเป็นพันธะเดี่ยวธรรมดา นะคะ 2.9 R C double bond O O R ตรงนี้ครูเผลอพูดไปแล้วว่ามันคือ C double bond O บางคนไม่รู้บางคนตอบแบบอย่างเงี้ย R C O O R อย่างเงี้ยไม่ได้นะทำไมถึงไม่ได้เพราะว่า C ตรงเนี้ยพันธะมันไม่ครบเวลาเราลองต่อสารนะสมมตินักเรียนยังจำไม่ได้จริงๆนะแล้วลองเขียนโครงสร้างทุกครั้งที่ต้องเช็คคือเช็คว่าพันธะมันครบหรือเปล่ารู้ได้ยังไงว่าพันธะเป็นเท่าไหร่ดูว่ามันอยู่หมู่อะไรอย่างออกซิเจนนะออกซิเจนอยู่หมู่6ออกซิเจนอยู่หมู่6ต้องการอีก2ตัวเพื่อให้มันครบออกเตตใช่ไหมเพื่อให้มันครบ8ดังนั้นออกซิเจนตรงเนี้ยมี2พันธะถูก แต่ในขณะที่คาร์บอนตัวนี้อยู่หมู่4มันต้องการอีก4พันธะแต่เราถ้าเราเขียนโครงสร้างแบบนี้เท่ากับว่าเราให้มันมีแค่2พันธะซึ่งไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ นะคะที่ถูกต้องจะต้องเขียนเป็นกากบาทไปก่อนนะเดี๋ยวมีเด็กงงมันจะต้องเป็น C double bond O O ตรงนี้ก็ R ตรงนี้ก็ R แบบนี้ นะคะเอามาเขียนได้เลย C double bond O O อันนี้เว้นนะคะอันนี้คือ C นะ หน้าตาแบบนี้มันก็คือเอสเทอร์ ทันไหม ต่อไปแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์สูตรทั่วไปคือ R OH เหมือนเดิมค่ะ R คือ alkyl alkyl ใดๆก็ตามที่มี OH ไปแปะเรียกว่าแอลกอฮอล์ทั้งหมด นะคะหรือบางทีอาจจะมีชื่อเฉพาะของแอลกอฮอล์อาจจะเป็นฟีนอลหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะหมู่ฟังก์ชันเป็นยังไงหมู่ฟังก์ชันก็ปึ๊บแล้วก็เกาะด้วย OH นะคะต่อไป C พันธะคู่กับ C ตัวนี้เรียกว่าแอลคีน แอลคีนก็จะเป็น CnH2n สุดท้ายค่ะคาร์บอกซิลิกคาร์บอกซิลิกเป็น RCOOH หรือถ้าใครจะเขียนโครงสร้างก็จะได้เป็น C double bond O แล้วก็ O แล้วก็ H ตรงนี้จะเกาะกับ R ใดๆสังเกตไหมว่าขีดที่เว้นไว้ตรงนี้ก็คือเอาไปเกาะกับตัวอื่นก็คือสารอะไรก็ได้ที่มีหมู่ฟังก์ชันตรงนี้ไปเกาะมีหมู่ฟังก์ชันนี้ไปเกาะมันก็จะกลายเป็นสารประเภทนั้น นะคะ ต่อไปข้อ3ข้อ3นะคะให้วงกลมล้อมรอบหมู่ฟังก์ชันยกเว้น แอลเคนนะ แอลเคนตรงนี้ไม่ต้องวงเพราะว่า แอลเคน มันเป็น C พันธะเดี่ยวมันมีอยู่แล้วในทุกตัวนะคะแล้วก็ระบุหมู่ฟังก์ชันระบุประเภทของสาร 3.1 ค่ะตัวนี้เลยวง ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือแอลกอฮอล์ นะคะ 3.2 3.2 คือตัวนี้เลยค่ะ C double bond O OH ตรงนี้คือคาร์บอกซิลิก acid อย่างที่ครูบอกเขาเขียนภาษาอังกฤษอะเพราะว่าถ้าภาษาไทยต้องเขียนกรดคาร์บอกซิลิก มันมีแบบกระลุงกระลันอะไรเงี้ยเขียนยาวเนาะ ก็เขียนสั้นๆแบบนี้ ข้อ 3 ข้อ 3 มีตัวนี้ค่ะ 3.3 เอมีนหรือเอไมด์ ตัวนี้เป็นเอไมด์นะ เอไมด์สะกดด้วย D นะ ถ้าภาษาอังกฤษ นะคะ ข้อ 4 ระวังดีๆ บางคนคิดว่าตรงนี้คือคีโตน บางคนคิดว่าตรงนี้คืออีเทอร์ อ้าวมี 2 ตัวหรือเปล่าครู ไม่ใช่ลูก C double bond O ต่อกับ O ตรงนี้รวมกัน นะคะ ตัวนี้คือเอสเทอร์ O อยู่ตัวเดียวตรงนี้ อันนี้ต่างหากที่เป็นอีเทอร์ โดยข้างๆเนี่ยเป็นคาร์บอนทั้งหมด นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย C double bond OH ตรงนี้เป็น แอลดีไฮด์ ทันไหม ข้อ 4 ค่ะ ให้ระบุหมู่ฟังก์ชันแล้วก็จำนวนหมู่ฟังก์ชัน ยกเว้น C พันธะเดี่ยว จากสูตรโครงสร้าง อ่ะ มีอะไรบ้าง OH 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 ชัดๆเลย OH มีเท่าไหร่ OH มี 4 ต่อไปอะไรอีก นี่ไง C อะไรเดียว พันธะคู่ อ่ะ ง่ายๆเลย C พันธะคู่ มี 1 อะไรอีกตัวหนึ่ง บางคนบอกว่า อ้าว มันมี 4 หรือเปล่า นี่ไง มันเป็น O ใช่ป่ะ แล้วมันก็เป็น C double bond O ระวัง ถ้าเป็นคาร์บอนที่เป็น double bond O แล้วมี O อยู่ข้างๆอีกตัวหนึ่ง อันนี้มันไม่ได้แยกคีโตนกับอีเทอร์นะ มันคือตัวเดียวกัน นี่ ตรงนี้มันคือ C double bond O O อีกหนึ่งตัวมันคือเอสเทอร์นั่นเอง เห็นไหม นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นการทบทวนนะสำหรับหมู่ฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการเรียกชื่อของสารประกอบอินทรีย์บางคนบางโรงเรียนนะคะ อาจจะเรียนการเรียกชื่อของสารทีละตัว แต่ว่าครูจะสอนตามหนังสือไปเลยนะ คือเรียนเรียกชื่อของสารทุกตัวไปทั้งหมด เพราะตอนนี้เรารู้จักสารทุกตัวละ จากการรู้จักหมู่ฟังก์ชันของเขานั่นเอง นะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามแนะนำให้เพื่อนมาดูทำยังไงก็ได้ให้ครูรู้ว่ามีคนดูครูอยู่เนาะจะได้ มีกำลังมีแรงทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย